ครับ ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณเอามาให้ผมที่บริษัทนะ ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ ไอ้หง ไอ้หงจริงด้วย
เอาพี่ฟู พี่ฟูครับกินข้าวครับ
ข้าวเหนียวอีกแล้วเหรอวะ
ครับพี่
ไม่มีอย่างอื่นกินแล้วเหรอที่มันดีๆที่มันอร่อยกว่านี้อ่ะ
ผมก็อยากกินครับพี่ แต่เงินเดือนผมก็ยังไม่ออก กินนี่ไปก่อนพี่
อ่ะ
เดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน เออพี่ฟูผมขอทำอะไรอย่างหน่อยสิ พี่มีความฝันอะไรไหม
มีสิ พี่ฝันว่า พี่อยากเข้าไปทำงานในเมือง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะได้หาเงินได้เยอะๆ ชีวิตความเป็นอยู่จะได้ดีขึ้น แล้วเองอ่ะ ยังมีความฝันอะไรไหม
ของเราพี่ คิดยังไม่กล้าคิดเลย ค่าเด็ที่บ้านทุกวันนี้ก็จะปวดหัวตายอยู่แล้วพี่ ถ้าพี่จะเข้าไปในเมือง พี่บอกผมนะ เงินเดือนผมออก ผมจะออกค่าเดินให้พี่
ขอบใจไหมน้องผม ข้าวเหนียวพี่นี่ก่อนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
หง เองเข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยเมื่อไหร่วะทำไมเองไม่บอกพี่ แล้วตอนนี้เองขับแก๊บอยู่เหรอ
ใช่ครับพี่
เออฝนจะตกละ ไป เราไปคุยกันที่บริษัทพี่
โอเคครับ
หงจะยืนเซ่ออยู่ทำไมมานั่งเร็ว
ได้ครับพี่
เออหงไม่ต้องเกรงใจนะ ถือซะว่าที่นี่เป็นบ้าน
ครับพี่ พี่ฟูครับ นี่เป็นบริษัทพี่เหรอ
ใช่ เออหง เราไม่เจอกันเนี่ยมี5 ปีแล้วมั้ง แล้วช่วงนี้หงสบายดีไหม แล้วขับแก๊ปเนี่ยเป็นไงบ้าง
ผมสบายดีครับ เมื่อปีที่แล้วผมทำธุรกิจของตัวเอง ผมมาเจอวิกฤต ก็เจ๊งลงไปครับ ตอนนี้ผมก็ยังติดหนี้ธนาคารอยู่ ช่วงนี้ผมก็มาขับแกร็บ
นะใช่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 
เพราะ
ใช่ใช่ป่ะ คุณถิง ช่วยเตรียมของให้ผมหน่อยนะ ครับ โทรศัพท์ ครับผม ได้ครับ ผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับงั้นเราเจอกันวันเสาร์นะครับ ครับสวัสดีครับ
พี่ฟูครับ
อ่า ครับ ได้ออเดอร์ทุกอย่างตามนั้นเลยนะครับ ครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ อ่ะผมมาดื่มชานะดื่มชาดื่มชา นะ นี่อ่ะ หง ต่อไปอ่ะ เราก็มีวิธีติดต่อกันแล้วว่างก็นัดเจอกันบ่อยๆนะ
ได้ครับพี่
เชิญครับ
เจ้านายคะของที่สั่งได้แล้วค่ะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเลย อืม สวัสดีครับคุณโชค ครับเอกสารนะครับอ๋อผมให้บัญชีส่งไปทางอีเมลแล้วนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
พี่ฟูครับ วันนี้พี่ก็ยุ่งๆอยู่ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ไว้วันหลังเราค่อยนัดกันใหม่
อืมเออหง พอดีพี่สั่งชุดชามาแจกลูกค้าทีนี้ของมันเหลือเองเอากลับไปด้วยนะชุดหนึ่ง
ได้ครับพี่
เข้ามาครับ
เจ้านายคะเอกสารเสร็จแล้วค่ะ
อืม
เจ้านายทำไมไม่เอาเงินให้คุณหงโดยตรงเลยคะ
อ๋อ ผมรู้จักนิสัยเขาดี ถ้าผมให้เงินเขาไปตรงๆอ่ะเขาไม่มีทางเอาหรอกผมเลยต้องทำวิธีนี้
แล้วเจ้านายไม่กลัวเขาไม่คืนเงินเจ้านายเหรอคะ
คืนเงินเหรอ ไม่จำเป็นหรอก เพราะเขาเป็นพี่น้องที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผมมา พี่ฝันว่า พี่อยากเข้าไปทำงานในเมือง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง จะได้หาเงินได้เยอะๆ ชีวิตความเป็นอยู่จะได้ดีขึ้น แล้วเองอ่ะ ยังมีความฝันอะไรไหม
ของอะพี่ คิดยังไม่กล้าคิดเลย ค่าใช้จ่ายที่บ้านทุกวันนี้ ก็จะปวดหัวตายอยู่แล้วพี่
ขอบใจมากนะคุณหง